สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะครับ ช่องที่สุ่มสกิน rov และกิจกรรม rov เดือดที่สุดในประเทศไทยแล้วจ้า มาก่อนอื่นนะ ก่อนไปรับชมรีวิวสกินเฟนิกอะไรต่างๆ วันนี้เมาส์มอยก่อนก็คือวันนี้ผมไปงานโปรลีกมานะฮะ ถึงไอตัว ที่จัดงานเนี่ยไบเทคบางนาเนี่ยถึงประมาณหกโมงห้าสิบครับ โหเด็ก rov คือเดือดมากปีนี้ผมบอกเลยปีที่แล้วแบบผมถึงประมาณเจ็ดโมงสิบ เจ็ดโมงยี่สิบอะคือได้แบบ สองพัน คนชิวๆเลยครับ ปีนี้ผมคือหกโมงห้าสิบผมได้คิวที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ทุกคนโอ้โหเกือบเกือบตกรอบเสื้อครับผมบอกเลยว่าพรุ่งนี้นะถ้าใครจะไปเอาเสื้อ rov ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งคุณต้องไปแบบ หกโมงครึ่งอ่ะหกเอาชัวร์ๆหกโมงเพราะว่าคนที่แบบจะมารถไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมาไม่ได้ถูกไหมเออเราต้องลงทุนแบบนั้นแต่ไม่เป็นไรผมประมาณหกโมงยี่สิบ หกโมงครึ่งเอาตามตามที่กำลังตัวเองไหวนะฮะโอเคเดี๋ยวก่อนไปรับชมครับเดี๋ยวมารีวิวสกินชีวิตจริงแต่ละอันที่วันนี้ได้มานะเหมาเหมาทั้งโปรลีกมานะฮะมาเริ่มที่ต้นที่ตัวแรกครับก็คือเสื้อของกาลีน่านี่ทุกคนปีนี้เขาแจกเป็นไม่ใช่เสื้อยืดธรรมดาเป็นเสื้อเจอร์ซี่ทุกคนเออเสื้อแข่งเออแล้วก็น่าจะเป็นของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Boost นะฮะเออนี่ตามนี้เลยนะฮะ สวยเนื้อผ้าเนี่ย ดีทุกคนมีความยืดเล็กน้อยนะฮะดีเลยมันคือเสื้อแข่งเกมชัดๆนะฮะถ้าใครอยากได้เสื้อทีมเวลาไปแข่ง e-sport ก็นัดกันไปห้าคนไปเอามาให้ได้เนี่ยเออนะก็สบายๆฮะแต่ว่าเหมือนเขาจะไม่แจกแล้วพรุ่งนี้จะแจกเป็นเสื้อยืดนะฮะไปสกินต่อไปครับ เริ่มเป็นสกินเสียตังค์แล้วนะครับ นี่สกินต่อไปครับนั่นคือของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะอันนี้รีวิวให้เลยฮะของบุรีรัมย์เนี่ย เอ่มผ้าเนี่ยเอาจริงๆก็แอบไม่ยืดฮะไม่ยืดเท่าไหร่ปีที่แล้วเหมือนจะดีกว่านะเออโอเค ก็ผมว่าซื้อมาตัว เอ็กซ์ แอล นะฮะในบุรีรัมย์นะเดี๋ยวหา เดี๋ยวหาว่าไม่เดี๋ยวหาว่าไม่ซื้อจริงนะเออคือผมตั้งเป้าไว้อย่างงี้ใครที่เข้ารอบ Play Off ได้ผมจะอุดหนุนเสื้อทั้งหมดนะฮะนี่โอเคสปอนเซอร์เป็นเมืองไทยนะเออบุรีรัมย์ ไม่ค่อยชอบผ้าไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ผ้า ด้างกระด้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าราคาก็เอาเรื่องนะเจ็ดร้อยสี่สิบครับผมอ่ะตามนั้นทุกคนไปสกินตัวที่สองไปแล้วต่อไปครับ นี่ อันนี้คือสกินประมาณฟรีครับแต่ว่าคุณต้องมีตังค์ หนึ่งพัน คือไปเติม ShopeePay ไปเติมเกม rov ด้วย ShopeePay ที่บูธ ShopeePay ครับเขาแบบเตรียมมาเป็นถุงเยอะมากนะฮะผมก็ จัดมาเบาๆหกตัวนะครับเออนะครับก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ตัวหนึ่งแล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะมาทำกิจกรรมแจกลูกค้าเติมเกมนะครับอ่าแต่แต่ยังไม่ได้คิดแต่พรุ่งนี้ไปเอามาอีกสักสี่ตัวนะครับเป็นเก้าตัวอะไรประมาณนี้นะ นี่เสื้อนี้เลย นาคอส Dimension Breaker นะฮะโอ้โห ตึงมาก ดีทุกคนดี อันนี้คือเสื้อผ้าเป็นแบบ เป็นผ้านิ่ม ซึ่งผมชอบใส่เสื้อของไอตัว AirPay แต่ก่อนนะบริษัทเขาไม่ใช่ Shopee Pay เขาเป็น AirPay ผมก็มีทุกลาย มีแจ็คกงแจ็คเก็ตนะ เออ ใส่จนเก่าฮะ แล้วข้างหลังนี่สำคัญทุกคน นี่เขาแบบ รายละเอียดนะ เหมือนเสื้อคอนเสิร์ตนะฮะ ก็คือมีคำว่า Pro League สองพันยี่สิบสี่ Summer ฮะ แล้วก็มีรายชื่อของคนของทีมที่เข้า Pro League ครับ แล้วก็เป็นรายชื่อนักแข่งแต่ละคนนะฮะ เออ นี่ งานละเอียดทุกคน Hydra King of Gamer King of Gamer Full Sense Talon นะฮะ โอ้โห ครบเลย แจ่ม แปดทีมแจ่มๆ มีทุกคนนะครับ โอเค ไปกันต่อ skin ต่อไปครับ บอกแล้วว่าซื้อซื้อทุกอันฮะ แต่ว่าขออนุญาตติดเบคอนไว้นิดนึง เพราะว่าผมมาอยากซื้อแบบสกรีนชื่อครับ แล้วก็แบบแถวมันยาวนิดนึง เดี๋ยวค่อยไปซื้อพรุ่งนี้นะฮะ เพราะว่าเนี่ยผมก็กลับกลับบ้านมาก่อนตอนแบบบุรีรัมย์แข่งกับ Hydra เดี๋ยวมาดูแบบออนไลน์เอานะครับ เพราะว่าเก็บเก็บเสียงแล้วก็มารีวิวสกินเฟนิกซ์ให้ทุกคนนะ ไปอันต่อไปฮะ นี่สโมสรนี่ Hydra นะฮะ ซื้อเสื้อเนี่ยได้กล่องมาด้วยนะฮะ ใครที่อยากจะให้ของขวัญเพื่อนนะ อันนี้ได้เลย ห้าร้อยเก้าสิบ ได้เสื้อนะครับ แต่ถ้าคุณไม่เอากล่องนี้เขาลดราคาให้เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ โปรโมทให้ทุกสโมสรฮะ ปีหน้านะ ส่งเสื้อมาฟรีแล้วก็ เดี๋ยวโปรโมทให้ยาวๆก่อนไปเข้างานเกมคุณจะขายเท่าไหร่คุณบอกมาเดี๋ยวโปรโมทให้นะฮะ ยิ่งสปอนเซอร์ยิ่ง spoil อันแน่มีบอกก่อนด้วยนะครับ มา นี่ฮะ เสื้อ Hydra Hydra เนี่ยอยู่ประมาณ อันนี้คือ ห้าร้อยเก้าสิบ อ่ะ แต่ปีที่แล้วอ่ะเสื้อ Hydra ไม่ดีผมบอกเลย แต่ปีนี้ดี ผ้ามันเป็นผ้ายืดแล้วทุกคน มันคือมันมันและมันไม่มันไม่ผ้ากระด้างแล้ว ปีนี้บุรีรัมย์มันผ้ากระด้าง เอาสลับเฉยนะฮะ แต่เสื้อทีมเดิมเป๊ะๆนะฮะ นี่นี่คือเสื้อแข่งของ Hydra นะ ซึ่ง line up นี้เขาตึงนะ Hydra ผมบอกเลยนะ สองพี่น้องตระกูลเจนะ โอ้คู่เมดคู่โรมนะ นี่ข้างหลังนะครับ ก็สปอนเซอร์ต่างๆนะ โอเค อ่ะ ก็เขามีโกซิตี้ด้วย เพราะว่าทีมเก่าเขาคือโกซิตี้นะ โอเค แล้วก็เสื้อเบคอนนะ อ่ะ แต่ผมมันยังไม่ได้ซื้อเสื้อเจอร์ซี่นะ แต่ว่าไปส่องโปรโมชั่นในงานแล้ว เขาบอกว่าถ้าคุณซื้อเสื้อ คือซื้อของครบ สองพัน บาท ก็คือเสื้อเจอร์ซี่สองตัว เอาสกรีนชื่อตัวหนึ่งไม่สกรีนชื่อตัวหนึ่งอะไรเงี้ย คุณจะได้ของแถมเป็นอะไรรู้ป่ะ นี่คือเสื้อแบบนี้ ซึ่งผมมีแล้ว เออ แต่ผมก็อยากได้มาแจกลูกเพจเหมือนกันนะฮะ หรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะ อ่ะ เนี่ย เสื้อเนี่ยคือเป็นแบบเสื้อฮูดซึ่งกันหนาวได้จริงทุกคน ดี ดีแบบกันหนาวได้จริงนะฮะ นี่ข้างหน้าก็เป็นรูป รูปตัวเบคอนนะ ข้างหลังครับ นี่เป็นคำว่า Bacon Time ในภาษาต่างๆนะ เออ เสื้อเนี้ยมันหลายปีแล้วแหละ ตั้งแต่แบบยุค Bacon Legend น่ะ เออ เขาน่าจะยังแบบขายไม่หมด น่าจะยังผลิตเยอะไป แล้วก็ตอนนี้เอามาแถมละ เนี่ยไปซื้อเสื้อเจอซี่สองตัว เออ ก็ได้เสื้อนี้แหละ ผมแนะนำอย่างนี้ว่าเวลาใครต่อแถวอยู่อะ ไปคุยกัน เธอเธอซื้ออะไรอะ แล้วก็รวมบิลกัน แล้วคุณก็ไปตกลงว่าใครจะเอาเสื้ออะไรยังไงเนี่ย อันเนี้ยผ้าหนาผมบอกเลย ผมใส่ไปดูงานเกมมาหลายงานแล้วอันนี้โคตรดีนะ แหม spoil ไปทั้งหมดฮะ นี่ยังไม่มีผมยังขาดเสื้อทารอนถูกไหมทุกคน ผมอะเชียร์ทารอนด้วยแต่ว่าระบบการขายเสื้อทารอนแม่งห่วยห่วยฮะ ขอบอกเลยว่าห่วยจริงๆ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ สมมุติว่าผมอะใส่ เอ็กซ์ แอล ใช่ป่ะ คุณต้องไปต่อแถวครับ ต่อแถวแบบเรียงตามคิว แล้วเขาก็จะขายเสื้อเสื้อไซส์ที่เหลือ ถ้าคุณอยากได้คุณต้องซื้อฮะ ไม่เอาก็ออกจากแถวไปอะไรเงี้ย แล้วมีเวลาการต่อแถว มีเงินไม่ใช่ว่าซื้อไม่ได้ฮะ เออ มีเงินใช่ว่าจะซื้อได้ มันซื้อไม่ได้ แล้วแทนที่จะแบบลง booking ออนไลน์ไว้ค่อยส่งอะไรเงี้ย ไม่มี โอ้โห ผมแบบเป็นอย่างเงี้ยมาสอง สองรอบแล้ว ผมก็เออเออเอาเหอะ แปลว่าแบบคุณ คุณทำแต่แฟนคลับ คุณไม่อยากขายเสื้อก็ไม่เป็นไรฮะ คุณอาจจะรวยแล้ว ไม่อยากขาย merchandise ก็แล้วแต่ฮะ เออโอเค แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปโดนเสื้อเบคอนนะ แล้วก็อันนี้ดีกว่า ใคร ใครที่จะซื้อเสื้อเบคอนนะตามหาผมไม่เจอ ตามหาแล้วก็บอกว่าพี่พี่ไปซื้อเสื้อเบคอนกันไหม แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาเสื้อเบคอนตัวหนึ่งใช่ไหม คุณก็ซื้ออีกตัวหนึ่ง แล้วคุณก็เอาไปเลยแจ็คเก็ตผมไม่เอานะ เออ จะได้แบบว่า win-win ใช่ไหม คุณก็ได้เสื้อแจ็คเก็ตผมก็ได้เสื้อ แล้วแบบผมไม่อยากซื้อแค่พันเดียวเข้าใจปะเออ แต่ซื้อมาอีกตัวหนึ่งก็ไม่รู้จะเอาไปไหนอะเออ นะฮะ ตามนั้น เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค มา เรามาดูรีวิวสกินเฟนิกของเรานะครับ สกินเฟนิกเนี่ย ราคาคือเท่าไหร่ หกร้อยเก้าสิบเก้า ใช้บัตรลด เจ็ดร้อยหนึ่ง ได้เหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า อ่า โอเค อธิบายอย่างนี้ มันจะมีบัตรลดอันหนึ่งที่ให้นะครับ บัตรลดอันนั้นน่ะ ถ้าคุณใช้ปุ๊บจะเหลือ หกร้อย แต่เดี๋ยวก่อน มันจะมีแพ็คบัตรลดครับทุกคน อ่า เดี๋ยวไปดูแพ็คบัตรลดนะ บัตรลดนี้นะครับ อ่า แพ็คลดราคา สาม สกินนะ เออ ซื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย คุณจะได้บัตรมา สาม ใบนะฮะ มันเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่เอาทั้ง สาม สกินนะครับ คุณต้องมาซื้อตัวนี้นะครับ แต่ถ้าคุณจะเอาเฟนิกซ์แค่ตัวเดียวนะครับ ใช้บัตรลดที่มันให้มาแค่นั้นจบนะครับ แล้วก็มีกล่องสุ่มเฟนิกซ์ เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูสัก หนึ่งร้อย คูปอง ยี่สิบ กล่องนะฮะ ตอนนี้เพิ่งรู้ตัวว่าเข้า ไอ ดี ผิด แป๊บนึงครับผม เราเข้า ไอ ดี ถูกแล้วครับผม แล้วก็เหมือนผมมาซื้อไอตัวแพ็คลดราคาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาสุ่มสกินเฟนิกซ์นี้ให้ให้ดูสัก ยี่สิบ กล่องนะครับ เป็นอุทาหรณ์ เป็นวิทยาทานว่าอย่ามายุ่งกับมันนะ rate ของมันนะอยู่ที่ ศูนย์จุ จุดสี่ นะครับ เอ่อ คุณต้องซื้อ สองร้อยห้าสิบ กล่องถึงจะแบบเทียบเท่าบัญญัติยาง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้การันตีว่าจะได้นะครับ มันคือ ศูนย์จุดสี่ อ่ะ สุ่มไปแบบ สิบ ครั้งนะฮะ เออ มันไม่ใช่แบบว่าเอาเปอร์เซ็นต์มาบวกกันนะ โอเค ตามนั้น ห้าสิบ คูปองแรกครับ ไป เฟนิกซ์นะครับ จะได้ไม่ต้องซื้อแพ็คบัตรรถ แตกไปดิ โอเค แหม พอมี skin เยอะก็ไม่ให้เรานะ ทุกคน ไป ไป บล็อกเข้าไปฮะ เรียบร้อยครับผม หลอกลวงหน่อยทุกคน อ่ะ ไปซื้อครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตามนั้นนะ โอเค
The tail of the paper kite
วู้ฮู้ นี่
carves the world into the shape of spring.
Swallow Kite นะ โอเค นี่ ขอดูเปิดตัวนิดหน่อยฮะ โอ้โห แล้วมีเพลง โอ้โห แล้วเป็นแบบสายลุงนะฮะ โอเค เนี่ย เสียงเริ่มแหบแล้ว ถ้าอยู่เชียร์บุรีรัมย์อีกหน่อยนี่เสียงไปแล้วนะ ผมต้องเก็บเสียงไว้แหบพรุ่งนี้สักนิดนึง เออ แล้วก็มีเพลงงางองแงงองงฮะ ไป เอ่อ ดูดีๆนะครับ ราคาหลังลดเหลือ ต้องใช้ตัวนี้นะทุกคน เออ ใช้ลด เจ็ดร้อยหนึ่ง นะครับ ตามนั้นราคาปัจจุบันนะฮะ ถ้าเกิดคุณติ๊กผิดราคาเป็น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เห็นไหม เออ ติ๊กให้ถูกอันนะครับ โอเค let's go
Searching for a spring day forgotten by the city. Face the wind and you find it!
ก็ ตรงแพ็คร้านอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ หกร้อยยี่สิบ คูปองนะ เออ อืม หรือว่าใครจะเอาพอดีพอดีเนี่ย มันก็จะเป็น สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาทครับ ได้ ห้าร้อยห้าสิบห้า คูปองนะ เออ แต่ว่ามันก็พอหารเป็นราคาต่อคูปองก็จะคุ้มน้อยกว่า สี่ร้อยแปดสิบห้า นะ นี่ โอเค ได้กรอบด้วยไหมนะฮะ ตามนั้น ไป เราไปดูการตกแต่งโปรไฟล์นะครับ มา หลังจากเปลี่ยนครับ นี่ไง เป็นแบบเด็กๆนะฮะ ถือร่มนะ กรอบโปรไฟล์ก็แอบสวยๆนะครับ เป็นแบบเงินเงินเทาๆนะ ผมใส่คู่กับรูปโปรไฟล์ของริกเตอร์นะครับ เฮ้ย ไม่ค่อยได้เล่นทุกคน ไม่ถึงหมื่นเกมนะดี นานมากแล้ว เก้าพันห้าร้อย เนี่ย มานานมากแล้ว นี่ เก้าพันเจ็ดร้อย นะฮะ โอ้โห แบบได้เล่นน้อยจัดนะฮะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะ ผมจะต้องดูเป็นอะไรวะ เป็นรูปภาพทุกคน อ่ะ นี่เป็นโมเดลนะ ประมาณนี้ เป็นรูปภาพก็แอบก้องแกงนะฮะ เออ นี่เป็นโมเดลนะฮะ ถือว่าวดีกว่า ฟิว ติดลมบนนะฮะ เรียบร้อยฮะ แล้วก็มีความหางเป็นแบบนกนกนิดนึงนะ โอเค ไป เดี๋ยวไปเราไปทดลองเอฟเฟกต์กันเลยนะจ๊ะ เฟ นิกนะครับมีทั้งหมดตอนนี้คือ
World into the shape of spring.
สิบ skin นะครับ
Catch me if you can!
แล้วเอฟเฟกต์แบบหลาย skin มากๆนะฮะ skin แรกที่มีเอฟเฟกต์นะ ก็คือนี้เลย เรนเดียร์ครับผมแล้วก็แต่งกวางเรนเดียร์เฉยแวะเข้าไปฮะ นี่ skin หนึ่งสวยมากนะ เออ skin เนี้ย ต่อไปฮะ Darling Astronaut ฮะ นักบินอวกาศ Darling Darling ที่แปลว่าอะไรรู้ไหมเออเนี่ย skin skin มันสวยเยอะนะแม่งแม่งมีแบบเสียงแบบแม่งแม่งโคงกงจักรนะ ต่อไปครับ เข้าใจว่านี้ไม่มีเอฟเฟกต์ด้วยเออไม่มีตามนั้นทุกคน นี่ อันนี้น่าจะมีแล้ว เอส Dreamer ครับผม นี่ มีหรือเปล่าวะจำไม่ได้ทุกคนเออมีไม่มีบอกคอมเมนต์บอกหน่อยนะต่อไปนี้มีชัวร์ครับผมเป็นของ Valor Pass ที่ขายแยกหรือว่า Valor Pass จริงวะลืมไปหมดแล้วทุกคนควอนตัมเป็นนะฮะเข้าใจว่าขายแยกนะนี่จีนๆหน่อยครับเป็นบ้านจีนนะแล้วก็พระเอกวันนี้นะ ฮะ
Spring lingers in the sky,
Swallow Kite ฮะว่าว Swallow นะฮะ
marked by the passing.
ว่าวหมุนอ่ะทำไม Swallow มันเยอะจังวะนี่โอ้โห สวยทุกคนเออแบบเพลงเปิดตัวเนี่ยน่ารักเลยนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตปรับสุดแล้วก็ไปเจอกันในเกมนะจ๊ะหลังจากปรับสุดฮะก็เข้ามาเจอในเกมเพราะว่าผมไม่ได้ปรับสุดเพราะเล่นต้องเล่นเกมในงานสามเกมไงโอ้โห เฮ้ยโมเดลอลังการขนาดนี้เลยเหรอมีว่าวบินตามเลยเหรอโอ้เดือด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  มาต้องมีท่า warp แหละนะถ้ามันเป็นระดับ ultimate ขนาดนี้นะ ไป
Paper Kite leaves behind freedom and spring.
โอ้ โอ้โหมีว่าวลอยมาห้าอันนะแล้วมีฉากนะแล้วก็จับว่าวแล้วก็บินขึ้นไปครับโอ้โห เฮ้ย
Life is not elsewhere.
ว่าไม่ได้เฮ้ยทำไมแบบ skin collab มันสวยขนาดนี้วะ
It's right where you look up to the sky.
เนี่ยบินบินบินแบบเหมือนชักว่าวอยู่อ่ะพูดได้ไหมเออแล้วก็วนๆนะบินฟุบขึ้นไปฮะ โอเคมา skill สอง skill หนึ่งนะครับการปาไปนะ โอ้โห
The ripple of orioles
อ๋อแล้วตอนจังหวะแบบ stack แตกครับมันจะเป็นแบบ
and the growth of grass, it's the perfect time for a spring out.
ว่าว บินครับ ว่าวใหญ่บินนะโอ้โห ก็คือตอนแรก stack มันจะเป็นสีเทาใช่ไหม แล้วก็ปาปุ๊บจะเป็นค่อยๆสีส้มครับโอ้โหเดือดเดือด ทุกคนดี very good นะฮะ
Glass skyscrapers can't confine the heart that yearns for spring.
นี่ปึ้งปึ้ง ปึ้ง โอ้โหอย่างเอา
Four kites go!
นี่ตามนั้น skill สองครับ โอ้เหมือนแปลงตัวเองแบบหมุนเป็นเป็น ว่าว
Grab your kite
แบบวนๆนะฮะ
and join me for a stroll in the wild to enjoy the greenery.
เป็นแบบเหมือนดาวกระจายแล้วก็แบบ ลอยขึ้นไปฮะก็คือเป็นว่าวนั่นแหละสรุป โอ้โหดีว่ะดีเลยทุกคน โอ้โหแบบ อะไรวะเนี่ย หกเก้าเก้าเดี๋ยวนี้มันตึงยังวะแล้ว skin ลูกกับปลาหมึกที่จะเข้าก็เข้าใจว่ามันคงจะแบบดีๆแบบนี้แหละนะ โอ้โหแล้วแบบทางทางที่มันกิ้งฮะมันจะเป็นแบบเหมือนหญ้านะฮะ โอ้โคตรดี โคตรดีโอ้โห skill ultimate ครับ นี่ปล่อยว่าวไปครับ ย้ายได้ไหม อ๋อเดี๋ยวนี้มันย้ายไม่ได้แล้วนะฮะได้กดได้ทีเดียวนะ ตามนั้นนะฮะไหนขอดูอีกทีตรงนี้ว่า ว่าผมเข้าใจถูกไหมว่าเดี๋ยวนี้มันเคลื่อนย้ายมวลสารไม่ได้ละไม่ได้นะครับ เออก็ จริงๆอ่ะเหมือนกับเอฟเฟกต์มันกว้างกว้างกว่า กว้างกว่าอ๋อมันก็พอดีเออตามนั้นทุกคนเออ แต่ว่าความสวยอ่ะให้เลยนะให้เลย ดีเลยนะครับใครเป็น main เนี่ยควรซื้อใครเป็นสายสะสมก็ผมว่าก็เก็บนะแต่ว่าก็ตามกำลังทรัพย์ของทุกคนนะครับผมก็
Only more
ห้ามไม่ได้นะแล้วก็ใครคิดจะสุ่มก็ซื้อสดเลยครับถ้ามันถ้ามันสี่ร้อยกว่าแล้วนะเออ โอเค หมดครับ ตามนี้เลยทุกคนนะ ขอท่าวาร์ปอีกที นึง
Paper Kite leaves behind freedom and spring.
โอ้โห very good very good นะฮะ ใครอยากเป็นเจ้าของนะก็ สี่ร้อยแปดสิบห้า บาท หกร้อยยี่สิบ คูปองนะครับสำหรับซื้อสกินเดี่ยวนะ แต่ถ้าคุณจะซื้อแพ็คด้วย แล้วก็มาซื้อสกินด้วย เข้าใจว่าจะตรงแพ็คอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบ คูปอง ห้าร้อยแปดสิบหก บาทนะครับ แล้วคุณต้องเอา S บัตร สอง อันที่เหลือไปซื้อสกินรุกับสกินปลาหมึกที่กำลังจะเข้าตอนไหนก็ไม่รู้นะฮะ เออ แต่ถ้าใครซื้อสกินเดียวก็ไม่ต้องซื้อแพ็คลดสกินนะครับ วันนี้รีวิวทุกอย่างครับผม พรุ่งนี้เจอกันในงานโปรลีกนะครับ ก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเควันนี้หมดนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ แล้วก็ถ้าอยากสนใจเติมเกมก็แวะมาที่ร้าน Gor Or For ได้นะครับ จดทะเบียนเป็นบริษัท ยอดเติมพุ่งปึ้งปังปึ้งปังนะฮะ ไม่ต้องกลัวโกงนะ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายยู